สวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนไปยกยอนะครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ใต้นะครับ ซึ่งวันนี้เราจะพาทุกคนไปดูครับว่าผมจะได้ปลาอะไรมาบ้างและมีปลาตัวใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวตามผมมาเลยครับ
एक पहेली जिंदगी।
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ยอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ขึ้นทางนี้นะครับ นี่ แล้วก็ขึ้นไปนะครับ
एक पहेली जिंदगी।
ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ข้างบนแล้ว นี่ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนดูครับว่าเขายกกันยังไงนะครับ จะต้องเดินขึ้นไปครับ นี่ครับ เดินขึ้นไป ฝั่งนี้ก็จะยกนะครับ นี่ครับ แล้วก็มาลุ้นกัน ว่าจะได้ปลาไหม ไม่มีนะครับ เวลาเอาลงครับก็ต้องขึ้นมานี่ รู้นะครับว่าจะได้ไหม ไม่ได้ปลาครับ เราก็จุ่มลงไปนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็จะขึ้นแล้วครับ
जितना पास तू आती इसके उतना दूर भगाए, जितनी इसकी चिंता करती उतना ही ये सताए। पहेली है
ตอนนี้นะครับเราก็รออยู่นะครับ นั่งรอนี่ วิวสวยมากครับ ให้ทุกคนดูวิว นี่ครับ อันนี้ก็ได้เปลี่ยนเป็นปื้มนะครับ น้องปื้มนะครับ เดี๋ยวน้องปื้มเขาจะมายกนะครับ ลุ้นนะครับว่าจะได้ไหม โอ้ได้แล้วครับตอนนี้ ได้แล้วครับ นี่ครับ ตัวใหญ่นะครับปลานิลครับ
ดูวิธีตักทีนี้
เนี่ยครับ
ดูอีเดิน
ดูวิธีตักนะครับ
ยืนดี
ครับ นี่ครับน้อง
ไปสวิง
ใช้สวิงนะครับ นี่ครับ ได้ปลานิลครับตัวใหญ่ นี่ครับ
ใหญ่มากตัวนี้
ตัวใหญ่ ขึ้นมาแล้วครับ เราก็เตรียมไว้นะครับนี่ครับเตรียมไว้ก่อน ขึ้นมาแล้วครับ
โอ้ตัวนี้เป็นกิโล
โลนึงนะครับ ได้มาแล้ว นี่ครับ ตัวใหญ่ครับ ใหญ่กว่ามือ
ไว้ข้างล่างก็ได้นี่หว่า
เราก็จะใช้
สวิง
สวิงนี้ครับจุ่มลงไปในน้ำ นะครับ นี้ได้ตัวแรกเลยครับ ตัวแรกก็ใหญ่แล้ว เพิ่มครับ ตัวใหญ่ไหมครับตัวนี้
ใหญ่ครับ
ใหญ่ครับ ขนาดไหนครับ
เต้าหน้าครับ
เท่าหน้าแล้วครับ นี่ครับ
พูดไม่ถูก
ดูครับว่าจะได้ไหม ยกขึ้น น่าจะไม่ได้ครับ วันนี้นะครับเราก็ได้ปลาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เราก็พาทุกคน มารู้จักกับคำว่ายกยอ แล้วก็มาลุ้นดูว่าจะได้กี่ตัว แต่วันนี้ก็ได้แค่ตัวเดียว ก็ไม่เป็นไรครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
जितना पास तू आती इसके उतना दूर भगाए, जितनी इसकी चिंता करती उतना ही ये सताए।